รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี
อยากไปภาคอีสานบ้างอะค่ะ ที่เคยไปแต่ภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ก็คืออีสานขอนแก่นที่ไม่เคยได้ไปสัมผัสบรรยากาศขอนแก่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกเลย ก็หวังว่ายังไม่เคยค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกตลอดโครงการ
รู้สึกดีใจแล้วก็ เพราะไม่เคยไปเป็นครั้งแรกอะไปครั้งแรก ดีใจที่ทางสวปตเขาจัดโครงการนี้ให้กับคณะ และก็ บุคลากรที่อยู่ใน3จังหวัดนี้ค่ะ
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึงฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนยอมปะปน
โครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของข้าราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้สำนักงานกพ.จัดกิจกรรม เพื่อนำข้าราชการจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ได้มีโอกาสพักและผ่อนคลายจากพื้นที่ปฏิบัติงานที่มีความอันตรายและเสี่ยงภัยเป็นการชั่วคราวนะครับ โดยการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้นะครับ ได้นำไปดูศิลปะวัฒนธรรมของภูมิภาคอื่นของประเทศนะครับ มีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมด้านประชาคมอาเซียนนะครับ ซึ่งเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะ ให้ข้าราชการเหล่านี้นะครับ ได้มาปฏิสัมพันธ์ได้สร้างเครือข่ายนะครับ ในวัน ต่อไปนะครับ เพื่อกลับไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะ สื่อสารสื่อสัมพันธ์นะครับ ให้การปฏิบัติงานได้ดีขึ้นนะครับ เป็นโครงการซึ่งสำนักงานกพ.เนี่ย เต็มใจอย่างยิ่งแล้วก็พยายามที่จะจัดให้เพื่อนข้าราชการอย่างเต็มที่โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษานะครับ3แห่งนะครับ คือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้นะครับ ซึ่งจัดดำเนินการให้เพื่อนๆข้าราชการโดยเฉพาะครับผม
ดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจมาก จะรู้สึกเลยว่าตัวเองเป็นคนสำคัญนะคะซึ่ง เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดไม่บ่อย นะคะรู้สึกยินดีมากแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยที่มีความเห็นใจนะคะในพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะทำให้รู้สึกว่า คนไทยเนี่ยยังไงก็ไม่ทิ้งกัน นะคะยังไงก็ไม่ทิ้งกันแล้วก็ณวันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้แล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องออกจาก3จังหวัดนะคะยังไงก็คงจะยืนหยัดแล้วก็จะอยู่ในพื้นที่ ในบ้านเกิดของเราต่อไป
สองปชต.
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำใต้งานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามกระไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าของพันนวลเหมือนจันยามค่ำ เรือนผมงามดกดำหน้าแล โอ ละเนอโอละเนอนวลเอ้ยคอยเพิ่งเคยมาขอนแก่นรอเสียงแคนตะแลนแล แลนแตร แลนแตรแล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 นแตรแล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 นแตรแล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 นแตร ตะลึงแลโอแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้นงามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเถิดน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้านะแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลยโอ ละเนอโอละเนอนวลเอ้ยโอละเนอนวลเอ้ย
ยามแรงนี้มีสุขจังเพียงได้ฟังแววดังจากเสียงแคนหนุ่มมาเว้าฮักแม่สาวขอนแก่น คลอเสียงแคนแล่นแตรวอนคำชมว่าน้องงามสุดแสนทั้งหมอแคนลำแพนช่วยหมอลำอย่าพะวงค่อยบ่ลงคำพรำกลัวหมอลำหลอกทำให้แล้ว โอ ลาเนอโอลาเนออายเอ้ยอายเพิ่งเคยมาขอนแก่นเป็นหมอแคนตะแลนแตร แล่นแตร แล่นแตรแล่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 นแตรแล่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 นแตรแล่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 นแตร กะล่อนแท้นะพี่มาแสเว้าสาวกลัวแสนพ่อหมอแคนจะนอนหนาวมาจีบสาวลาวแล้ว
จากการเดินทางมาครั้งนี้ คณะข้าราชการใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความประทับใจในทีมงานของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในการดูแลในการให้การ อบรมให้ความรู้และก็นำทัศนศึกษาในสถานที่สำคัญของภาคอีสานเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เริ่มต้นที่สนามบิน หาดใหญ่ สนามบิน สุวรรณภูมิ และก็สนามบินขอนแก่น ทุกอย่างจนถึงมานาทีนี้ทุกคนมีความรู้สึก ดีๆกับโครงการนี้และก็ต้องขอบคุณทางกพ.ทางสบต.ที่สำคัญยิ่งก็คือต้องขอบคุณคณะ ของทีมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการที่จัดเตรียมดีๆและก็ มีสิ่งต่างๆสร้างความประทับใจกับทีมงานผู้ร่วมเดินทางในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งผู้ร่วมเดินทางหลายท่านก็ได้ปรารภกับผมว่าจะได้นำสิ่งดีเหล่านี้เพื่อจะไปขยายให้ข้าราชการอีกส่วนหนึ่งซึ่งยังไม่ได้เดินทางมาในโครงการนี้นะครับเพื่อรับทราบแล้วก็รับทราบ ความก้าวหน้าของโครงการรับทราบความเป็นห่วงเป็นใยจากเพื่อนพี่น้องชาวไทยที่ภาคอีสาน ครับ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดพายได้ต้องการจะมีชายใดพายได้ต้องการไม่ต้องน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเงาหงอยเขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูนะได้เด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆแล้วน้องก็พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กาย
สวัสดีครับพี่น้องสปจต 2/2555 ของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณสำนักงานกพ.ขอบคุณสอบต.ขอบคุณการบินไทย ที่นำให้ท่าน ทั้ง 99 ชีวิต มาพบกับพวกเรา ชาวศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นณที่นี่ 4-5 วันที่ท่านอยู่กับเรา ท่านคงจะมีความสุขบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเอง ภูมิใจที่ได้มีโอกาส ได้รับใช้ท่านนะครับได้พา ท่านไปพบกับสิ่งต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรา แน่นอนครับในการทำงานบางครั้งก็มีข้อผิดพลาดผมก็ต้องกราบขออภัยถ้าหากน้องๆลูกๆสอนของผมทำให้ท่านไม่สบายใจบ้างก็ขออภัยนะครับแต่ถ้าความดีทั้งหลายทั้งปวงที่พึงมีอยู่ด้วยก็มอบให้กับสำนักงานกพ.ที่เป็นเจ้าของโครงการนี้ก็แล้วกัน ครับ ด้วยความผูกพันกันระหว่างข้าราชการไทย ในองค์พระบาทเจ้าอยู่หัวด้วยกัน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนสังกัดหน่วยงานอะไร เราก็คือข้าราชการไทยด้วยกัน ท่านสบายใจเราก็มีความสุข ท่านไม่สบายใจท่านมีความทุกข์เราก็ทุกข์ตามกันไปด้วย พรุ่งนี้ท่านต้องกลับ สู่คนที่ท่านรักคนที่รักท่านตลอดจนที่ทำงานของท่าน ครับ จำไว้ว่าจากกันอย่าลาเพื่อเป็นลางว่าเราต้องพบกันใหม่ เรามีโอกาสติดต่อกันได้หลายๆวิธีการนะครับ ท่านอาจจะคิดถึงเราเราอาจจะคิดถึงท่านก็ไปมาหาสู่กันได้ไปมาหาสู่กันไม่ได้ก็เราก็ติดต่อกันทางสังคมออนไลน์นะครับผมได้เปิด Facebook สปชต 2/55 มข.ไว้แล้ว ท่านไปใช้บริการตรงนั้นนะครับท่านจะสามารถติดต่อกันได้สะดวกครับ ขอให้ท่านกลับบ้านด้วยความปลอดภัย รักท่านนะครับ
สปชต
นอนละเมอคอย
เยี่ยม
ส
ใจ
ส
ป
มา
ป
ชต
ชต จบเลยค่ะ
เป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว